มาได้ละหมอเฮ้ยจะได้กันไปเถอะ
มาชมกันอีกคู่หนึ่งครับหมอเจาะ ลงมาอีกแล้วครับ หลังจากที่แพ้ไปหนึ่ง แต่ลูกนี้เจ้าภูมิเตะซันแบ็กมาโดนเกี่ยวได้ครับพี่ตุ๋ยว่าไงโอ้โห ออกหาปลาแล้วครับออกทะเล
3-1
ไม่ กัน
หมอเจาะบอกว่าเอาใหม่เอาใหม่ ดูเกมเสิร์ฟของหมอจอนะครับนี้เหวี่ยงไปหน้าซ้ายครับโตโน่เปิดได้ โฉงเข้ามาครับเจ้าภูมิซันแบ็กไม่โดนครับลูกนี้ไม่ข้าม
มาพี่
4
ลูกนี้น่าเสียดายนะครับเข้าจุดแต่เตะไม่โดนครับ มาดูลูกเสิร์ฟอาบยาพิษครับลูกนี้มาเบาๆโดนหมอเจาะเปิดด้วยหัว ชงลูกนี้พี่ตุ๋ยต้องแก้ครับไม่ข้าม
มีแฟนมันมาเลยไม่ให้เลย
เสิร์ฟมาอีกทีจี้มาที่แบ็คครับหมอเจาะเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับย้อน ชงยากครับลูกนี้ แต้มเป็นฝั่งของ โตโน่นะครับ มีเสิร์ฟอีกครั้งครับจี้มาที่หน้าซ้ายเปิดได้ดีครับชง ลูกนี้แก้ไขดีครับ
ไปหมอไป
ไปไหนนะ
อีหยังวะ
เกมเสิร์ฟของหมอจอครับลูกนี้เหวี่ยงไปอีกแล้วครับหน้าขวาเปิดได้ดีครับ ชงสวยลูกนี้ซันแบ็กเรียบร้อย
5-4
ต้องดูที่ตำแหน่งการยืนครับก่อนจะเตะนะครับ ยืนถูกที่ครับถูกจังหวะนะครับ ก็เล่นง่ายนะครับหมอยอนลูกนี้โตโน่เปิดได้ครับ ชงสวยครับลูกนี้ซันแบ็กออกครับ
5 เท่าเฮ้ย จุ่มหูใครหลุดอ่ะ5 เท่า 6-4 6-4 6-4
6-4นะครับ
ไปหมอ
หมอเสิร์ฟลูกนี้ แบ็กเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับชงสวยครับลูกนี้แก้ไขครับลูกหัวหน้าซ้ายเปิดหมอชงพี่ตุ๋ยว่าไงซันแบ็กลูกนี้โดนเกี่ยวครับโอ้โห โตโน่ป้อนเข้ามาต้องแก้ไขแล้ว นี่แล้วยังเด็กอยู่นะต้องรู้จักแก้ไขนะภูมิ ลูกไกลก็แก้ไข
ไปบีบหลัง
มาดูลูกเสิร์ฟเสิร์ฟสี่มาที่แบ็คครับ หมอเจาะเปิดได้สวยครับ ชงพี่ตุ๋ยต้องแก้ครับไปโดนเกี่ยวกลับมาได้ครับลูกนี้ล้น1 2พี่ตุ๋ยว่าไงลูกนี้โอ้โหติดบล็อกครับ
สดแล้ว ยศมันสั้นแล้วยศ ขวางทุกคนไปเลยนะ ดี
5-7
เอามือขวางเลย
เสิร์ฟจี้มาที่หน้าขวาพี่ตุ๋ยเปิดได้ครับลูกนี้ชงสวยครับผมปาดเรียบร้อย เป็นแต้มครับ
5-8
เต้นสามสายกันมา
สูสีนะครับ
เดี๋ยวลืมโพสต์มาเดี๋ยวจะได้
จีมาที่หน้าขวาครับโอ้โหเปิดแตกครับลูกนี้ น้ำหนัก ไม่เท่าไหร่ครับแต่ทิศทางนะครับ น้ำหนักมา มีสั้นมียาวครับเข้าช่อง ดูหมอเจาะเสิร์ฟนะครับ หมอยอดไม่ข้ามครับลูกนี้โยนขาดไปหน่อยครับ
ไป
หมดแม็กนะครับแบ็กถอดใจหรือเปล่าครับ
ถอดมงคลครับถอดมงคลถอดมงคล
ลูกนี้เสิร์ฟไปแบ็คเปิดไม่ดีครับเปิดแตกครับโอ้โหเป็นแต้มครับหมอจอว่าถ้าเสิร์ฟข้ามมีโอกาสได้แต้มลูกๆนะครับ
มา
นี่หน้าซ้ายเปิดแตกครับต้องแก้ไขแก้ไป เปิดได้ครับชงสวยลูกนี้ซันแบ็กเรียบร้อย ยังช้าอยู่นะครับฝั่งนู้นตัวเตะยังช้า เสิร์ฟมาที่แบ็คหมอจอเปิดสวยครับชงเอง โอ้โห ไม่ล้นนะครับลูกนี้ก้ำกึ่งนะครับแต่แก้ไขไม่ได้ครับ
โอ้สุนีเสียบสองสมัยแล้ว
<laughs> อีกทีนึงไม่ข้าม
มานับหมอเนาะ
แต้มอะไรแต้มอะไร
มานับแล้วมานับแล้วไอ้เขา
10-20ครับลูกนี้หมอเสิร์ฟไปแบ็คเปิดดีครับโอ้ชงสวยลูกนี้ซันแบ็ค โอ้โหทัดบล็อกออกครับ ฝั่งนู้นได้แชมป์อีกแล้วครับ
จำวันนี้